มันนี้ก็มาลินทำผาร่างาบ้านบ้านกับบ้านผาสร้างเลยเนาะบ้านผาร้างเมืองยินบุญแข่งขงมวนธรรมชาติงามายอันนี้คายมู่มู่ลูกสาวเออเสี่ยวลูกสาวเสี่ยวหอยแขงมีแเต่ตัตตุ ไปในบ้านก็มาเด้อโอ้บรรยากาศดีลายธรรมชาติกลมซุ้มเย็นเย็นกายเย็นใจ เข้าในถำ้ำกำลังสีง่าณเข้าในถำ้ถำทำสร้างทำภาษาสร้างได้สงทางทางนั้นกัมแม่งคันใดอันนี้คันใด้ทางหน้างามลาย โอ้จเจริญแล้วจเจริญลายมีศรัทธามีอันนั้นมาห่วมสร้างลาย เพื่อนอันมาอันนั้นแทลเมันอยู่บอนทีบอนทีว่าอันนั้นนะงามายงามาย 对。Okay.